โอเคเดาเลย อุ้ยถูก สุดยอด
ตัวจริงเลยนะครับเนี่ยพี่
ไข่ปาดที่รักของผมเนี่ย เอาแล้วไง เฮ้ย สีเหลืองหรือเปล่านะหรือส้มนะ
ลองส้มมาก็ได้ส้มอยู่รอด
เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะแจ๊ก้อนนี้ครับผมฮีโร่เพชรโอเคทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นไวท์แจ็คเห็นมีแบบ FC หลายคนนะคอมเมนต์มาเยอะนะว่าพี่เล่นไวท์แจ็คหน่อยแม่ไอเราก็เดาไม่ค่อยแม่นอย่าให้มาเล่นอีก <laughs> โอเคไม่เป็นไรเพื่อ FC อ่ะผมทำได้เสมอ เอาไปเลยหัวใจ ปิ้ว <laughs> โอเคมาไวท์แจ็ค มีบัตรอยู่เยอะอยู่แหละ นี่10 ใบ นี่เยอะแล้วเหรอเยอะแล้ว มาเริ่มเกมกัน หัวสตรอเบอรี่โอเคครับผมอุ้ยสีแดงตึงจ้าด แมวเทศจ้าด แต่ระวัง Termcodegame ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Super Sus ขอแนะนำ Termcodegame สะดวกปลอดภัยการันตีการบริการแล้วฟ้า3 ปีมีโปรโมชั่น Super Sus เพียงใช้ UID ลดสูงสุดถึง300 บาทคุ้มกว่าการเติมเองแน่นอนนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมทั้ง Roblox Free Fire PUBG Mobile และเกมอื่นๆบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอ้ my god เจอ SSR กินโซบอีกแล้วเจอทุกวันเลย แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยเกม Super Sus เนี่ยไม่ได้เล่นไปประมาณ2 วันแล้วเนี่ยโทรศัพท์ตกน้ำอีกเครื่องหนึ่งอะตกน้ำ <laughs> ก็เลยไม่ได้เล่นเลย2 วัน แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เบิกแล้วเบิกโทรศัพท์เหรอ ใช่ มาไวแจ็ค เจอ SSR กินศพด้วยอ่ะ ผมแนะนำว่าไปตรงนี้ดีฟ่า ปั๊บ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 โอเคอย่าปาดนะ ทองส้มอยู่ด้วยกัน อยู่ไก่ทองนี่หรอวะ อยู่ไก่ทองอ่ะยืนสิ่งแม่งเลยโอเค อยู่ไก่ทองอ่ะ
คิดว่าไม่เห็นเนาะเอามิ้นท์ไปนะมิ้นท์ปาดแดง ตอนแรกเราเดินมาเปิดไฟกับใครวะไอ้ที่มันชุดสีแดงคริสต์มาสอะเออนั่นแหละแล้วเราไม่ได้ไขประตูไงแล้วมิ้นท์มันเพิ่งเดินมาแดงตาย
ใช่เปล่า
โอ้ทันแล้ว ลมปุ๊บกดปั๊บอะเออมือไวจังอาจารย์ แหม เรียบร้อยแหมจะโวยไม่ดูเลยอยู่กับหลายคนนะ
แล้วโหวตมิ้นไปโหวตมิ้นไปผมเป็นผู้สับเปลี่ยนนะเอามิ้นไปครับเอามิ้นไปครับเอามิ้นไปครับ
อะไรวะ
ถ้าคุณโหวตทับทิมผมก็สับหาเอามิ้นอยู่ดีอ่ะเอออยากโหวตก็ทับทิมก็โหวตไป เออไงผมก็สับหามิ้นอยู่ดี
กำลังจะวิ่งไปห้องไฟนะ แป๊บเดียวหมดศพแล้ว
อ้าวทองยืนยันหน่อยเฮ้ย ยืนยันให้ผมหน่อยไม่รู้อะผมไม่รู้อะอยู่กับทองอะเออ แตกอยู่แล้วเนี่ยกลัวตัวแฝงมันปาตูดเอา เอออยู่กับทองอยู่กับทองเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเดามินให้แล้วกันนะไม่ต้องไปโหวตหรอกผมเดาว่าผู้คุมวิญญาณแล้วกันเป็นไวแจ็คเดี๋ยวเดาเอง เออเดี๋ยวเดาเองเดี๋ยวเดาเอง เดี๋ยวสละเอง เพื่อทุกคนนะผมทำได้เสมอ
กูไม่อยู่
เพิ่งเจอ
โอเคเดาแม่งเลย โอ้ยถูก สุดยอด
ตัวจริงเลยนะครับเนี่ยพี่
โอเคทับทิมโอเคทับทิม
ฝากพี่
ตัวปลอมครับตัวปลอม
ตามสีชมพูแล้วกัน
ตัวปลอม ทับทิมพูดจริงวะ ผู้คุมวิญญาณมันก็สิ่งได้ดิวะ ใครปกป้องมันมีไอ้ม่วงอะปกป้องมัน นะ เอาไอ้ม่วงดีไหมวะ ไอ้ม่วงอะปกป้องมัน เอ้ยมันตามโอ้โหผมแตกแน่เลยเดี๋ยวต้องอ้างก่อนละถ้าแตกไม่ได้ออกคลิปนะ <laughs> เดี๋ยวอ้างก่อนเปิดไฟดิเร็ว โอเคแตกแน่เปิดไฟหน่อยเร็ว โอเคถ้าพิมพ์แตกกับดักหรือเปล่าวะ
เมื่อกี้นี้ผมเดินมากับสีตอนแรกเดินวิ่งไล่สีชมพูแป๊บแล้วผมแล้วมันติดไฟอ่ะแล้วเดินออกมาแล้วผมเดินออกมาด้านสีทองเดินออกไปฝั่งขวาผมเดินมาฝั่งซ้ายแล้วผมเดินกลับมาฝั่งขวามีศพอ่ะ ไม่รู้ว่าทับทิมเป็นบทอะไรอ่ะไอ้สีทองอ่ะบทอะไรอ่ะ ทองเดินทางนั้นแล้วมีศพเลยอ่ะ ทองบทอะไรอ่ะ
ไม่มีข้อมูลกำลังจะไปแก้ไฟนะ กำลังจะไปแก้ไฟอ่ะ
ไม่มึงโบยอะไรมึงโบยได้นะเว้ยกูไม่ได้ว่าอะไรแต่มึงอยากรู้ว่าบทอะไรอ่ะมึงลองข้ามดูดิ กูยืนอยู่เฉยๆด้วยไอ้ชมพูมันก็เห็นมึงวิ่งวนอยู่อ่ะ
เอ้ยทองคนดีผมก็บอกทองคนดีตั้งแต่ตอนแรกแล้วทองเอ้ย ใครปาดที่รักของผมเนี่ยเอาแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมนึกว่าไอ้ม่วงมาปักหมุดที่ผมอะเนี่ยลองโหวตม่วงไหมล่ะซับใส่ใครไปเลย เออแล้วแต่เลยผมไว้แจ็คจริงนะ แต่ตานี้ยังไม่อยากเดาอะ ตอนนี้มันเหลือดินจาเว้ยมันเหลือดินจา เออมันเหลือดินจาพอเมื่อกี้ผมเดาไอ้นั่นไปว่าผู้คุมวิญญาณ สีเหลืองหรือเปล่านะหรือส้มนะ โหวตม่วงไปแล้วกัน โอเคเอาไว้ข่าวไปนะ ไม่ใช่จบเกมนะมีสิทธิ์อยู่มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ เฮ้ยมีสิทธิ์เว้ย ไม่จบว่ะ เอาละเป้าหมายต่อไปก็ผมนี่ที่แตกอะ โอเคไปเปิดไฟมันไม่มีใครไปเปิดเลย มันปาดมันสิ่งปุ๊บมันก็สิ่งแล้ว เปิดทีเร็ว โอเคทองตบโหด เดาเลยเว้ยผมเดาแล้ว
อ้าวชมพูกูไปไหนวะกูยังนึกว่ายืนอยู่ปุ่มมันเนี่ย
เฮ้ยผมก็กลัวแตกอะดิแม่ดูทรงแล้วมันน่าจะล็อกผมว่ะเอาไงเดี๋ยวผมเดาแล้วผมเซียนมือมันคันไม้คันมือ เดาสักสี่ดีว่าวะ เอาเดาใครดีวะแม่ เฮ้ยผมว่าอยากเดาส้มอะใจอยากเดาส้มอะ ไอ้ใครบทอะไรบ้างวะ <laughs> เดี๋ยวลองเดาสักสี่ดีว่าเว้ยเหลือดินจานี่แหละ
งั้นก็ลองส้มไปก็ได้พี่ เออลองส้มไปก็ได้
ลองส้มมาก็ได้ส้มอยู่รอดโอเคครับ
เอาอยู่ร้อนเหรอ
อยู่รอดครับ
เดาเงินก็ได้ลองเดาเงินดู
ก็ดี
เดาไอ้ส้มผมอยากได้ส้มเว้ย ไอ้ส้มมันจะต้องแตกตาแรกเสมอในการเล่นเกมอะจากสูตรแล้ว
เหลืองบทอะไร
ถ้ามันไม่แตกมันจะเป็นตัวแฝง
เมื่อกี้มึงปาดคนนึงอะ
เป็นไง
เลยนะเว้ย
ฮีโร่เพชรมาเตอร์ฟากี้
ปาดแล้วพวก จบ
แล้วมึงปาดหาพ่อ
<laughs> มากระดวงเว้ย
ไปดูบทกูดิ
โอ้หมาป้าที่รักผมได้ไงเนี่ย
ก็นึกว่าชมพูอยู่ปุ่มป่าชมพูกูส่วนแน่จริง
อยู่ดีๆมาสลับใส่กูป่วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสีทองใจเย็นขอบใจมากทองขอบใจมาก ใจเย็นใจเย็น โอเคครับผมเอ้ยวันนี้เดาแม่นเว้ยแหม่เหมือนจับวาง โอ้สีแดง พี่กิฟนี่ที่เราเล่นคู่เข้าไปอะพี่กิฟสวัสดีครับ นี่เอได้ลากินศพนะพี่ข้าวแหม่ผมนี่รู้จักคนเยอะจริง ธรรมดา โอเคขอบคุณทุกคนนะครับผม ไอ้ม่วงนี่แกทองเดียวเลยไอ้ม่วงซับหาใครวะออกอะ ซับใครออกนะม่วงเนี่ย โอเคครับผมก็นั่นแหละผมก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> เฮ้ยคลิปนี้เร็วไปหรือเปล่าเนี่ยไวแจ็คมันจะตึงไปหรือเปล่า จริงๆก็ฟุกอะจริงๆเลยฟุก <laughs> ก็นั่นแหละก็ ทำไงดี ก็โอเคครับผมก็ยังไงม้าต้องเร็วฟารามันจะไปเร็วหรือเปล่า ก็เดี๋ยวทำอะไรดีอะ ทำอะไรดีทำอะไรดีคิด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 จะไปต่ออีกตาเดี๋ยวก็แพ้อีก ก็เลยไม่อยากต่อแล้วไง ก็ประมาณนี้ครับผมทุกคน ก็ไวแจ็คนะใครแบบมีเทคนิคการเดาไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะเพราะวันนี้แบบมันฟุกจริงๆ ก็นั่นแหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะเมื่อกี้ลูกเรือเก่งจริงยอมรับยอมรับโอเคไว้เจอกันทุกคน